One News ตรงไปตรงมา
เรื่องราวในทุกๆเช้าที่เป็นไป วันใหม่มีเรื่องอะไรมา
ไปดูเรื่องการท่องเที่ยวครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเขามาเที่ยวแล้วส่งข้อความแจ้งไปทางแม่บอกว่าโดนกักตัวไว้
เออ
สุดท้ายไทยเนี่ยเสียชื่อเสียงอย่างมากตรวจสอบตรวจสอบแล้วไม่เป็นความจริงเคนโด
เออเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาเนี่ยนะครับกรณีมีเว็บข่าวต่างประเทศหลายสำนักเนี่ยรายงานเรื่องราวของนายจอร์แดนจาคอบอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวอังกฤษที่ครอบครัวเนี่ยประกาศตามหาตัวในโซเชียลมีเดียในเน็ตเนี่ยบอกว่าเป็นห่วงลูกชายหายไประหว่างที่มาเที่ยวที่เมืองไทยนี่แหละเมื่อวันที่
ครับ ครับ
สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีกำหนดกลับบ้านด้วยเที่ยวบินจากกรุงเทพในวันที่ สิบหก ธันวาคมโดยก่อนหน้านั้นเนี่ยนายจาขอบครับได้โทรศัพท์กลับมาหาแม่ด้วยคำพูดแปลกๆว่าถูกกักตัวไว้ออกไปไม่ได้เนี่ยประมาณนี้นะครับจากการสอบถามก็พบว่ามีคนเห็นเขาเนี่ยครั้งสุดท้ายที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่โดยคนไทยเนี่ยอาสามาส่งถึงเกาะโดยที่ไม่ได้คิดเงินเลย
ครับ โอ้
จากนั้นเขาก็ได้ส่งข้อความถึงแม่ในทำนองที่ว่า อาจไม่ได้เห็นหน้าแม่อีก และก็เสียใจที่ไม่ได้ร่ำลา แม่ก็ตกใจสิ
ครับ
ครอบครัวก็ตกใจเป็นกังวลอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าชายเหมือนมาสั่งเออเหมือนเออลูกชายเนี่ยเหมือนมาสั่งเสียกันแบบเนี้ยจึงโทรศัพท์ไปหานายจาขอบแต่เขาก็ได้บอกว่ามีชายคนไทยไม่ยอมปล่อยตัวเขาออกไปและก็น่ากลัวมากซะด้วยครอบครัวจึงเชื่อว่าลูกชายเนี่ยอีตาคนนี้ถูกลักพาตัวด้วยชายไทยคนดังกล่าวอย่างแน่นอนมีความเกี่ยวข้องว่าทำให้ลูกชายของตัวเองหายตัวไปจึงได้ประกาศอย่างใหญ่โตเลยนะฮะตามหาลูกชายพร้อมร้องขอให้สื่อสังคมออนไลน์ช่วยกันเผยแพร่เรื่องนี้ซึ่งมันก็กระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับคุณเจ้าพระยา
ครับ โอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นภาพลักษณ์เสียอยู่พอสมควรทั้งเรื่องฆาตกรรมแหม่มชาวอังกฤษที่เกาะเตา
ฮะ ใช่ครับ
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้
ฮะ
เราก็วิตกกังวลว่าโอ้โหแล้วเรามีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวเนี่ยเราพึ่งการท่องเที่ยวอย่างมากตอนนี้ประเทศไทย
ครับ ครับ
จะส่งผลเสียขนาดไหน
ส่งผลเสียสิครับเพราะว่าล่าสุดเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับก็นำตัวนายจาขอบเนี่ยนะฮะมาสอบสวนที่สภ.เกาะพีพีหลังเจ้าหน้าที่พบว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังตระเวนสมัครงานตามออฟฟิศสอนดำน้ำกำลังแบบหางานทำนี่แหละ
ครับ เอาเป็นงั้นไป ครับ
ที่เกาะพีพีเพื่อหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่แดงเดียวมีเพียงพาสปอร์ตซึ่งกำลังจะหมดอายุในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้
คือวีซ่าเขาอยู่ประเทศไทยเนี่ยจะหมดตรงกับ วันคริสต์มาสพอดี
เออ
ครับ
ตรงนั้นเลยเนี่ยนะฮะเจ้าตัวบอกว่าเขาได้มาเที่ยวเกาะพีพีเงินหมดแต่ไม่อยากกลับบ้านอยากหางานทำในประเทศไทยติดใจเมืองไทยไง
ครับ โอ้โห
จึงติดต่อพี่สาวที่อังกฤษว่าจะไม่กลับไปบ้านอีกแล้วซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าถูกกักตัวเขาสร้างเรื่องว่าถูกกักตัวจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นความจริงนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยประสานไปยังสถานทูตอังกฤษเพื่อติดต่อทางญาติให้รับทราบแล้วก็มารับตัวกลับประเทศต่อไปนะครับ
โอ้ ต้องบอกว่าประเทศไทยเสียหายไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ฮะ
แล้วก็ลงข่าวแบบนี้ครับสำนักข่าวของอังกฤษเนี่ยคิดว่าเขาคงจะไม่อยากแก้ข่าวของเขาอะไรมากเหมือนกัน
ครับ
แต่ความเสียหายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นวงกว้างไปแล้ว
ฮะ
โอ้โห
จริงๆอยากอยู่เมืองไทยก็อยู่ดีๆอยู่ง่ายๆหาเมียคนไทย
บอก เออ ได้เลยนะ
เออ ได้อยู่ยาว
<laughs> โอ้ ต้องบอกว่าเสื่อมเสียมากครับ
<laughs> ครับ
โอ้
One News ตรงไปตรงมา